สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาเวลา ห้าโมงเย็นทักทายพี่น้องฝั่งไทยและก็พี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าจะเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามและก็คอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ในฝั่งไทยนะครับให้เว้าถึงวัฒนธรรมเขมรและการเคลม วัฒนธรรมไทยนะครับผม เพราะว่าในเรื่องไทยและก็เขมรนี่นะครับพี่น้องเรื่องการเคลมวัฒนธรรมบ่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติหรือยังก็แล้วแต่นะครับ มันมีมาตลอดนะครับเพราะเขมรเนี่ยคือ ก็ต้องยอมรับนะว่าเขมรเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ส่วนมากนะ คนเขมรเนี่ยคือเขาปลุกกระแสความเป็นชาตินิยม รักในความเป็นเขมรของเขามากๆนะครับ เขาก็เคลมไปทั่วนะฮะแอบอ้างไปทั่วนะครับว่าประเทศนู้นประเทศนี้ ขโมยวัฒนธรรมเขาไปหมดนะครับเขามักจะพูดถึงเรื่องอดีตนะครับเขมร ในอดีตเป็นเป็นอาณาเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสยามไม่ว่าจะเป็น อาณาจักรลาวล้านช้างอะไรครับ ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเขมรเมื่อก่อนล้วนแต่เป็นเขมรหมดตอนนี้นี่คือเป็นการเป็นการแอบอ้างของคนเขมรซะส่วนมากนะครับ อย่างเช่นนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดูชุดนะครับชุดประจำชาติไทยก่อนนะตอนนี้คือเราพูดเรื่องชุดนะครับเดี๋ยวดูชุดก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดประจำชาติไทยนะครับตั้งแต่ที่เราเกิดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ มันก็มีความสวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับมีเอกลักษณ์ความเป็นไทย นะครับอันนี้คือชุดประจำชาติไทยนะ การแต่งตัวเรามองเห็นเรารู้เลยว่านี่คือชุดไทย นะครับ หลายๆชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น บุคคลที่มีชื่อเสียงดาราซูเปอร์สตาร์ไทยนะครับในการแต่งชุดไทยเขาก็จะมีความเป็นไทย นะครับ ผ้าก็เป็นผ้าไทยนะฮะแต่เชื่อไหมครับว่าหลายชุดนี้นะครับชุดประจำชาตินะ ก็เห็นไป โผล่ที่เขมรนะครับเห็น คนเขมรใส่แล้วก็แอบอ้างมาเป็นชุดประจำชาติของเขมรตั้งแต่อดีตเพียงแต่ในอดีตเขมรไม่ได้ขุดค้น มาใส่ชุดแบบนี้ไง นะครับ หรือว่าจะ หรือว่ากำลังจะตีความหมายว่าเวลาเห็นคนไทยใส่ชุดแล้วสวย นะครับก็เลยไปคิดค้นบอกว่าเป็นชุดของตัวเองแต่เมื่อก่อนเขมรไม่ค่อยใส่ชุดแบบนี้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะนะครับส่วนมากตอนนี้คือเขมรนี่ คือในยุคปัจจุบันนะ ดูไม่ออกเลยว่าชุดไหนไทยชุดไหนเขมรละตอนนี้เพราะว่าเขมรคือเขาก็ก๊อปสุดๆเลยนะครับมาเป๊ะนะครับทุกอย่างประณีตเลยนะครับ ทีนี้มาดูชุดลาวนะครับชุดประจำชาติลาวก็มีความชัดเจนนะครับ สาวลาวผ้าซิ่นชัดเจน แล้วก็การแบบมัดผมนะฮะสาวลาว แล้วก็มีเอกลักษณ์ก็คือดอกไม้นะครับ อดอกจำปาอันนี้ก็คือแสดงความเป็นลาวแบบอย่างชัดเจนนะฮะ เขมรก็พยายามนะครับพยายามที่จะบอกว่าลายผ้านะครับมันคล้ายๆกับฝาผนังนะครับในกัมพูชาปราสาทนู่นปราสาทนี่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็พยายามที่จะเคลมชุดนะฮะอันนี้คือชุดชุดชุดประจำชาติลาวนะฮะ จากนี้ครับมาดูชุดเขมรนะครับโดย อดีตนะครับชุดเขมรก็จะประมาณนี้นะครับดูชุดเขมรนะฮะ เมื่อก่อนนี้ส่วนมากในชุดเขมรจะเป็นแบบนี้ นะครับนี่ครับดูการแต่งตัวมันก็จะแตกต่างจากไทย นะครับแล้วก็แตกต่างจากลาวนะครับ จากนั้นมานะครับเขมรใส่ชุดนี้แล้วมันดูแล้วมันล้าหลังดูแล้วมันต่ำ ดูแล้วมันไม่สวยงามมันไม่พัฒนา มันไม่เจริญเหมือนอ่า เหมือนผู้หญิงแต่งตัวที่ยังไม่ได้ เหมือนผู้หญิงบ้านนอกเอาพูดตรงๆนะครับยังไม่ได้เจอความเจริญมันไม่เข้ากับแสงไฟแสงสว่างเลยนะมันเหมือนอยู่ในความมืดอยู่ในป่าในเขาดูแล้วมันไม่กันดูแล้วมันกันดารมันดูไม่พัฒนา ก็พยายามที่จะปรับตัวเองเข้ามาให้เหมือนสาวไทยบ้างสาวลาวบ้างนะครับในการแต่งตัวนะครับหมายถึงวัฒนธรรมการแต่งตัวนะฮะถ้าลองเขมรใส่ชุดชุดแบบนี้ นะครับใส่ชุดแบบนี้ตั้งแต่อดีตนะฮะเอามาใส่แบบนี้สินะครับทุกคนก็จะมองว่าเชย นะเชยไม่สวยงามดูไม่พัฒนา นะครับ จืดๆนะครับดูยังไงก็ไม่สวยนะครับ ทุกวันนี้มันก็เลยผสมลงกันหมดเลย นะครับเขมรก็พยายามคือดูทีวีไทยดูสื่อไทยด้วยไง นะครับแล้วก็พยายามที่จะแต่งตัวให้มันคล้ายกับสาวไทยมากที่สุด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเบี่ยงผ้านะครับ ตัดผ้านะครับ แล้วก็ตรงอะไรนะ บนหัวนะครับเรียกอะไรนะครับ ศัพท์อะไรเขาเรียกอะไรนะชาดานะครับ ก็พยายามที่ทำให้มันเหมือนไทย ทีนี้ก็มาถกเถียงกันว่าอดีตคือ ถ้ามองถึงเรื่องวัฒนธรรมน่ะคือมันจะยึดติดตัวเองไงที่จะยึดติดแต่แต่ประเทศตัวเองว่าวัฒนธรรมประเทศตัวเองใหญ่ที่สุดแล้ว ในอาในอาเซียนเนี่ยนะครับหรือเอเชียอาคเนย์เนี่ย เขาเปรียบเทียบเสมือนว่าเขาได้เกิดก่อนอินเดียด้วยซ้ำนะครับถ้าพูดถึงคนเขมรนะเวลาไปคุยกับคนเขมรส่วนมากเนี่ยเขาจะคิดว่าเขา ยิ่งใหญ่กว่าอินเดียด้วยซ้ำมาก่อนอินเดียด้วยซ้ำนะครับแต่ทั้งที่เขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือก๊อปจากประเทศเพื่อนบ้าน นะครับก๊อปจากลาวบ้างก๊อปจากไทยบ้างนะครับเอามาผสมโลนะครับ วัฒนธรรมตัวเองจริงๆแล้วมันขุดค้นไม่เจอหรือเปล่าหาไม่เจอหรือเปล่านะครับถูกทำร้ายอะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้นะ ทุกวันนี้ต้องเห็นตามหน้าสื่อทุกครั้งบางทีผมดูชุดนะ เวลามิสอาเซียนนะครับเวลาประกวดมิสยูนิเวิร์สนะครับหรือว่ามิสอาเซียนนะครับการแต่งตัวบางทีดูไม่ออกอ่ะนะยุคปัจจุบันนะ คือต้องถึงขั้นต้องใส่แว่นตาแล้วนะ เขมรตรงไหนเขมรตรงไหนไทยนะฮะคือพยายามเลียนแบบทุกอย่างนะครับทำให้วัฒนธรรมทุกอย่างมันเลยเขมรเนี่ยคือเป็นจอมก๊อปเลยนะ เราอย่าไปโทษจีนแดงเขานะ เมื่อก่อนเวลาเราเจอของก๊อปใช่ไหมไม่ว่าเป็นโทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะมองว่าเป็นของจีนแดงคือเป็นของก๊อปปี้ ที่ทางยุโรปอเมริกาเนี่ยเขามักจะพอเขามักจะพูดว่าของที่ก๊อปปี้ ได้เนียนที่สุดนะครับคือมาจากจีนแดงเพราะว่าอยู่ในอยู่อเมริกาในแคนาดาเนี่ยเขาก็จะมองสินค้าจีนเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยนะครับก๊อปเกรด เอ นะครับในอาเซียนเนี่ยทุกวันนี้เรามองเป็นเขมรแล้วนะ เขมรนี่ก๊อปเกรด เอ เลยนะ ทุกอย่างเนี่ยครับประณีตหมดเลย ไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองนะฮะในอดีตนะครับเมื่อเมื่อเป็นพันๆปีหรือหลายร้อยปีอาจจะมีแต่ทุกวันนี้แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นของเขมรนะฮะชุดเขมรจริงๆต้องดูอย่างฮุนเซนใส่เนี่ยนะครับอย่างฮุนเซน นี่ประมาณนี้ แล้วก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยตัวนี้คือชุดเขมรจริงๆนะครับแต่ในในปัจจุบันมันไม่ใช่ตามสื่อทีวีเขมรสื่อบันเทิงเขมรนะครับ ทุกอย่างมันไปกันหมดแล้วเหมือนกินนารีก็เหมือนกันนะครับ ชุดอะไรนะจักรีไทยอะไรนะครับที่เชื้อพระวงศ์พระมหากษัตริย์ไทยนะครับธิดา นะครับเจ้าฟ้าไทยอะไรเงี้ยนะครับ ใส่เขมรก็เริ่มจะใส่ตาม นะครับก็เลยเราดูไม่ออกว่าอันไหน A อันไหนเกรด A เกรด B นะครับตอนนี้ นะครับ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้องครับสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับสบายดี